มาถึงช่วงเด็กจี้ตอนรู้จักหนูน้อยเกินไป
อยากดูแล้ว
วันนี้เด็กจี้ของเราจะพาไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยาน
อุ้ยน่ารักใช่เนาะ
อะไรนะ
น่ารัก
พี่เนี่ยเหรอ ขอโทษกันแล้วกันพี่ขอโทษแล้วกันนะ <laughs> เขาไม่อยากจะพูดอะไรออกมาเดี๋ยวเสียลุกนะเดี๋ยวไปพูดกันหลังไมค์น้องเราจะปั่นได้สำเร็จหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับส่วนเธอกับฉันเมื่อกี้จะพูดอะไร
ไม่บอกว่าปั่นจักรยานน่ารักจังเลยอ่ะ
ตาก็น่ารักกันเหรอ เด็กจี้วันนี้เป็นภารกิจควันหลงเห็นภาพก็รู้กันแล้วเพราะไม่มีใครที่เป็นคนไทยที่จะลืมภาพเหล่านี้ได้วันปั่นเพื่อพ่อในวันนั้นประชาชนทั่วทุกสารทิศร่วมแรงร่วมใจกันออกมาปั่นจักรยานกันหมด แต่เป็นภารกิจเด็กจี้ตรงนี้ครับน้องอิ่มอายุ6 ขวบไม่ได้มาปั่นธรรมดาเขาพกนี่มาด้วยครับ ผ้าพันแผลที่พ่นขยายหลอดลม อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ยาดมยาลมยาหม่องเพราะเขาไม่ใช่นักปั่นธรรมดาเขาเป็นอาสากู้ชีพรุ่นจิ๋วที่จะมาปั่นพร้อมกับดูแลผู้ร่วมทางในวันนั้นเพราะระยะทาง 29 กิโลนะคุณผู้ชมมีเป็นลมเป็นแล้งกันบ้างล่ะโถพระคุณอายุ6 ขวบปั่นอย่างเดียว 29 กิโลจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่สังขารตัวเองกับจักรยานคันหนึ่งก็แย่แล้วยังมีอุปกรณ์อีกเป็นกระบุงจะพยาบาลก็ไหวหรือพ่อเอม
ไปครับ ไปครับ
นอกจากขี่จักรยานแล้วยังจะมาทำอะไรนะนายยืนยันซิ
อิมปินและอิมปินและนำ
ด้านมุ่งมั่นซะด้วยเอาโว้ยดูเหอะดูเหอะ ด้านยกล้อโชว์ด้วยไหวอยู่แล้วว่ากัน ไหวหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเท่ มีคนขอถ่ายรูปด้วยนี่กลุ่มเป้าหมายเราเลยแจกตั้งแต่ยังไม่ออกตัวอะไรคุณป้าเป็นลมตั้งแต่ยังไม่ปั่นเลยเหรอไม่แย่ฉันเตรียมพร้อมก่อนนะยะป้ากล่าว ออกตัวกิโลเมตรที่0เป้าหมาย29 กิโลโอ้โหเพียบคนปั่นเพื่อพ่อเพียบครับ พยอดขมองอิ่มของผมไปแล้วอย่าลืมนะคุณผู้ชมภารกิจไม่ใช่แค่ปั่นเฉยๆนะต้องช่วยเหลือคนด้วยผมว่าอาการคงไม่ทันช่วยใครหรอกล่วงเองซะก่อนละมั้งตัวแค่นี้เฮ้ยดูดีมากอะอิ่มนายดูดีมาก ไหวเปล่าพี่จิ้ม โอ้โหดูถูกดูซะถูกเลยล่ะ แล้วแต่อิ่มของผมก็ปั่นเคียงคู่ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่เด่นกว่าเพราะตัวเล็กนิดเดียว นั่นมีแซงมีแซงไอ้รู้กันซะบ้าง เย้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 สวัสดีครับปั่นเพื่อพ่อนะครับวันนั้นผมเองก็ทำงานไปด้วยปั่นไปกับเขาด้วย แต่ขอบอกเลยนะตาอิ่มของผมเนี่ยใครเห็นก็กรี๊ดเพราะเขาเท่อะนะเห็นไหมกรี๊ดเป็นแผงกรี๊ดเป็นแผง เฮ้ยรถล้มรถล้ม โอ้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมตาอิ่มเขานำหน้าไปก่อนเลยเขาถึงคนเจ็บก่อนผมตามเขาไม่ทันเลยอะ ช่วยเหลือได้หนึ่งรายไปต่อแหมมันชื่นใจตรงนี้แหละคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ขี่เจตนารมณ์ช่วยคนของเขาชัดเจนมาก เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าสู่กิโลเมตรที่6เองเหรอ พ่อแม่พี่น้องวันนั้นผมแทบสิ้นสติอีกตั้ง23กิโลตัวเลขน่าตกใจมาก นี่เป็นจุดพักจุดแรกนี่น้องคนนี้พอลงจักรยานได้ก็สุดเลยครับตาอิ่มหยุดเอายาดมไปให้นี่โตกว่าตาอิ่มอีกยังลมกินเลยคิดดู นางเขาเก่งจังเลยอะครับแม่ คนนี้หน้าตาดีถึงกับบริการยื่นยาดมให้ถึงที่ ชื่นใจคนหน้าตาดีเขาบอกว่าคนให้ก็ใจดีเอารางวัลไปเลย นี่ขนาดตอนพักเขาก็ยังไม่พักนะสอดสายสายตาหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือตลอด เอ้าออกตัวมุ่งสู่กิโลเมตรที่7ตาอิ่มไป เอ้าติดสาวๆแฟนคลับอยู่ซะงั้น ตาอิ่มไปได้แล้วไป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 สาวๆยังอยู่ข้างหน้าอีกเพียบ ดูสินั่นวิวก็สวยปกติไม่มีทางได้เห็นกันเลยนะวิวอย่างเงี้ยเอ้าตาอิ่มหายไปไหนล่ะอิ่ม หายไปไหนอะ อิ่มเอ้ยอยู่สิอย่าถือว่าตัวเล็กแรงดีแล้วจะหายกันไปอย่างนี้นะอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น ตัวเล็กนิดเดียวในหมู่ผู้ใหญ่ตาอิ่มรอด้วย ยิ่งได้ยินเสียงเชียร์จากสองข้างทางตาอิ่มก็ปั่นตายเลยนะครับปั่นไม่นึกถึงผมเลย หายอะคุณผู้ชมเฮ้ยทีมงานข้างหน้าดูทีที่ตาอิ่มอยู่ไหนเฮ้ยตาอิ่มอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่ไงอ้าวหันหลังกลับเลิกแล้วไม่ไหวแล้วผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ครับมีเด็กเกิดอุบัติเหตุผมไม่ทันเห็นนี่เขาอยู่เขาไปช่วยเด็กแล้วสอบถามได้ใจความว่าน้องคนนี้มีแผลที่เท้าตอนที่ตาอิ่มไปถึงเนี่ยมีพี่ที่เขาปฐมพยาบาลเป็นถึงก่อนหน้าเราแล้วแต่เขาไม่มีอุปกรณ์ตาอิ่มมีครบด้วยเพราะเขาเป็นอาสาจิ๋วสมาชิกของหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินของวชิรพยาบาลจริงตัวแค่นี้แหละขอบอกจัดไปเลยอุปกรณ์ผ้าก๊อตก๊อตเทปใสเทปคุณมีหมดก็บอกแล้วไงเขาเตรียมมาครบดูแลให้กำลังใจน้องที่เจ็บอยู่เจอตาอิ่มเข้าไปถึงก็หายเจ็บอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถึงจะเจ็บไม่มากแต่ผู้ใหญ่ทุกคนก็เป็นห่วงอยากให้กลับบ้านไปแต่น้องที่เจ็บเขาก็ยืนยันว่ายังไงก็ขอร่วมขบวนปั่นเพื่อพ่อให้ถึงที่สุดไม่ยอมกลับบ้านครับ นั่นจัดสำล้อมาเลยฝากน้องไปกับลุง ปั่นเสร็จสับก็เดินทางต่อ แน่มีแวะทักทายพักพวกแก๊งอาสาของเขาด้วย เป็นไงปั่นจนมืดได้แหละครับใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะผมเนี่ยใกล้จะหมดแรงแล้วแต่ตาอิ่มมุ่งมั่นปั่นไม่หยุดไม่มีพักจะแวะก็ต่อเมื่อหยุดช่วยคนตามทางเท่านั้นแหละ จนครบ 29 กิโลครับเส้นชัยแล้วครับ สุดยอดเลยตาอิ่มนายรู้ไหมนายเป็นฮีโร่ในใจฉันเลยนะเด็กแค่6 ขวบทั้งปั่นเพื่อพ่อจนครบ 29 กิโลทั้งช่วยเหลือคนมาตลอดทางทำเอาคนทั้งเมืองพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้จักอิ่มน้อยเกินไปซะแล้วหรอ
โอ้ ปั่นไประยะทาง 29 โลค่ะ และสำเร็จด้วย และระหว่างทางนี้น้องเขาช่วยเหลือคนตลอดทางนะพี่
บอกแล้วเด็กจี้เราไปด้วยใจทำได้ทุกอย่างครับ
เก่งมากค่ะ
แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับช่วง
เจ้าปาฏิหาริย์ค่ะ
แป๊บเดียวครับ
ครูค่ะ